ไม่สบายหรือเปล่าคะ ดูซึมซึมสมชื่อเลย
กินยากันซึมหรือยาแมวดีล่ะคะ
ทะลึ่งทะลึ่งกันใหญ่แล้วไปไปไปทำงานกันไป
แล้วเป็นอะไรอะคะบอส
บอสไม่ได้เป็นไรหรอกแต่น้องเขาเนี่ยไม่ค่อยสบาย
เบลว่าแล้วเชียวค่ะว่าสมัยนี้เชื้อโรคมันเยอะค่ะต้องระวังสุขภาพและยิ่งเป็นเด็กด้วยนะคะภูมิคุ้มกันเขาต่ำอยู่ไม่สบายง่ายค่ะบอส
แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะเพราะเมืองไทยประกันชีวิตมีสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพเด็กเล็กที่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้จากกรมธรรม์ประกันชีวิตเริ่มซื้อได้ตั้งแต่อายุ หก เดือนถึง ห้า ขวบคุ้มครองถึงอายุ หกสิบห้า ปีทั้งอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยหากต้องนอนโรงพยาบาลมีเงินผลประโยชน์รายวันให้อีกด้วยนะคะ
แต่เด็กที่ว่าเนี่ยเด็กของผมเองพอดีโดนจับได้ว่ามีกิ๊กเนี่ย
อันนี้ก็รับประกันเหมือนกันค่ะ
ประกันอกหักด้วยเหรือครับเนี่ย
ประกันว่างานเข้าแน่ๆค่ะ
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต